เสร็จนะครับ อันนี้นำมา จาก บาดาล ปั๊ม ไม่ใช่ปั๊ม นั่นแหละน้ำเข้า นี่น้ำออก เว้นวรรคไว้นะ เอามาต่อทิ้งไว้ในห้องน้ำ ตอนนี้บ่าย 2 ยังล่มอยู่ ปูนน้ำ ผสมนี้เลยนะครับ ทรายกระป๋องหนึ่ง9 ลิตร ปูนครึ่งกระป๋อง ไม่ถึงครึ่งหนึ่ง โอเค ซื้ออิฐมา50ก้อนนะครับ ก้อนละ5.50 บาท วันนี้จะทำการ ทำลาย <laughs> เอาอิฐออกให้เป็นช่องประตู จะปิดช่องประตูเก่าตรงนี้ เพราะมัน ตำแหน่งไม่สวย ก็เลยจะมาแอบ ประตูอยู่ด้านนี้แทน ตอนแรกว่าจะ นึกว่าอิฐบล็อกจะไม่เป็นไร สงสัยต้องทุบไปเลย ทุบทำลายเสร็จแล้ว อันนี้ โอนเอ็นแล้ว นี่ก่ออีกที ปูน1ทราย2กระแปง ก่อได้นะครับ 4 ก้อน ก่อเรียงไปเลยครับไม่ได้ก่อครึ่งแผ่น ก่อแผ่นเต็มไปเลย เพราะมันแค่เสริม ไม่ได้ เมื่อวานได้ แผงหนึ่ง ยังไม่เต็ม กลัวมันจะ <laughs> พัง ฝั่งนี้ได้ มา3แถว ใหม่อิฐใหม่เนี่ย เศษอิฐเก่าจากช่างครับ ก็เอามาต่อเติม ส่วนที่แหว่งเว้าไปนะครับ ส่วนที่ซื้อก็มีไม้ อันนี้มันขาดหน่อยก็ไปเก็บมา เก็บเล็กผสมน้อย อ้าว อ๋อ เอาความสูงให้พอดี ให้มันได้ แนวนี้แนวเนี่ย ก้อนเดียวกัน ลองดูนะครับงานปรับปรุงห้องน้ำเก่า ว่าจะทำเก็บของนะครับ เจาะประตูใหม่นี่ กล่องนี้เดี๋ยวเอาให้พอดีนี่ บังสายตา นี่หน่อยอันนี้เขาทำระนาบเป็นหลังคาเก่าไว้นะครับ เดี๋ยวทำให้มันพอดีตรง ได้ฉาก ให้เสมอกับ ส่วนนี้ ให้เสมอกัน ปูน นี่โซส้วม มุมนี้ นี่มีอันหนึ่งเป็น2ห้องส้วม2ห้อง แต่นี้น่าจะเดี๋ยว ทิ้งเป็นซักล้างแล้วกัน เครื่องกรอง ลองดูว่าค่อยๆทำ ไอเดีย ประตูเก่า หาแนวระดับน้ำนะ ผนังห้องน้ำเอียง ไม่ได้ฉาบปูน เมื่อวานได้ทำตรงนั้น วันนี้ เอาซีไลน์ด้วยไม่ใช่ซีไลน์ อะไรอ่ะนั่นแหละ ที่วางกระเบื้อง ก็ก่องี้หน่อย ตะเฟียม หาแนวระดับ แล้วก่อตรงนี้ แล้วก็หาแนวระดับน้ำนะครับ นี่ นี้ เขาเรียกอะไรนะ ระแนงกระเบื้องเหรอ อันนี้รูนี้จะปล่อยไว้ เดี๋ยวหา ตะข่ายมาติด มุ้งลวด เขาเรียกอะไรที่ใช้กับหลังคาเนี่ยนะ แล้วก็ก่อแนวนี้เพิ่มความแข็งแรง เดี๋ยวใส่ประตู